ธนพงศ์
นี่น้องไอซ์ธนพงศ์นะครับตอนนี้ก็
สารวัตรทำม็อบอยู่ครับ สารวัตรติดม็อบ
ไอซ์ธนพงศ์นะครับ ข่าวหน้าใหม่ของ
จอดทำไมไม่ตากแดดอ่ะ
อมรินทร์ รู้สึกว่าคัดหน้าตาทั้งหมดเลยนะครับนี่
ครับช่อง34คัดหน้าตาครับคัดคนหล่อ
หน้าตาเนาะครับคนละมีแต่คนหล่อๆนะครับ
ครับ
นี่ครับ
นี่แถวนี้ที่
วันนี้ก็
เอามา
มาลงพื้นที่
โจ้โจ้
ครับ
ครับหนึ่งไหมครับหนึ่งไหม ครับวันนี้สวัสดีครับพวกพี่อ๋อวันนี้มีเซอร์ไพรส์นะครับ มีนักข่าว
น้องไอซ์ธนพงศ์ครับ
อมรินทร์ คนใหม่นะครับ ไหนดูหน้าตาอีกทีนะครับโอ้ยหล่อมากเลยครับ
เพิ่งเคยมาครั้งแรก
คัดมาเลยนะครับนี่คนที่ไหนครับ
ถึงครั้งแรก
เป็นกรุงเทพครับกรุงเทพ
คนกรุงเทพเลยนะครับคน
ครับผมกรุงเทพ
โอ้คนเมืองหลวงเราเลยนะครับ
ครับผม
พี่โจแนะนำหน่อยครับพี่โจ
แนะนำไงดีอะให้น้องแนะนำตัวเองก่อนดีกว่า
โอเคนะครับ
ก็ไอซ์ธนพงศ์ครับอยู่อมรินทร์ทีวีครับอยู่ทุบโต๊ะข่าวครับ
น้องไอซ์นะครับโอ
ครับผมมีสองไอฮะอมรินทร์มีสองไอ
้ หล่อมากเลยครับหล่อมากเลยครับ
สองไอ
นัดก็สองนัดเหมือนกัน
น้อง
นัตตี้
นัตตี้
ครับผม
นัทชิว
อ่า
ณัฐวุฒิโพลังกานะ
ครับ
ถ้านัทวุฒิกัน นัทชื่อไปนะช่างภาพ
พี่ชื่ออะไรครับผม
ไอซ์ครับเหมือนไอซ์เหมือนกัน
อ๋อชื่อพี่ไอซ์ครับเนาะ
ไอซ์ธนพงศ์ครับ
ไอซ์ธนวัฒน์
ไอซ์ธนพงศ์
ไอซ์ธนพงศ์
ครับผม
ไอซ์ธนพงศ์นะครับไม่ใช่ไอซ์ธนวัฒน์นะ
โอ้
ไม่ใช่ไอซ์สารวัตรนะฮะ
ครับผม
ไอซ์ธนพงศ์
แต่คนบอก ไอซ์เวลาโทรไปบอกเออไอซ์ไอซ์อะไรเงี้ยเขาก็ไอซ์สารวัตรหรือเปล่าไม่ใช่นะ
นี่เอาจริงๆว่ามาอยู่กี่วันครับ
ไม่แน่ใจเหมือนกันครับดีว่าอยู่แถวนี้พอดีก็มันมีงานนะงานดีๆก็เลยแวะขึ้นมา
อ๋อครับ
ส่วนสารวัตรก็ติดม็อบอยู่ที่กรุงเทพ
ใช่
ครับ
เลยก็เลยนะครับ
ครับผม ก็ติดม็อบอยู่ที่กรุงเทพก็เลยขึ้นมา
ยังไม่แน่ใจว่าจะอยู่กี่วันเนาะแต่ว่ามาเราก็ขอเป็นอมรินทร์เนาะ
ครับ
เพราะว่าเดี๋ยวจะให้ไอซ์ขึ้นข้างบน
ครับอมรินทร์ เดี๋ยว
1,500ขั้นเนี่ย
โอ้สุดยอด
ส่วนโจ้ธนกิจอ่ะไขข้อไม่ดีก็เลยอยู่ข้างล่าง
น้องนัดมาแล้วนะน้องนัดบุกกับผมแล้วนะผาแอกนะครับไปมาแล้วนะครับ2
นะฮะ
ชั่วโมงครับเดินขึ้นไป
เดี๋ยวจะให้น้องไอซ์ธนพงศ์ได้โชว์ศักยภาพขึ้นบนเขา
ก็วันนี้ไปไหน ครับ
เนาะ
วันนี้ลุงไปไหนเดี๋ยวผมตามไปด้วย
น่าเอาโอเคนะขาลุยนะครับดูเราจะเป็นขาลุยเหมือนกันนะครับ
รู้เรื่องครับวันนี้รู้เรื่องแน่นอน
ลุยครับบังคับไปบังคับ
ขาลุยขาลุยนะ ไม่ได้ขาวแบบนี้เลยนะครับแบบขาวแบบธรรมชาติเลยนะครับนี่
เขาธรรมชาติธรรมชาติ
ว่าทำไมพี่อ๋อจะได้เป็นแบบนี้มา
ช่องอมรินทร์จะคัดมานะครับนะ
ก็คง
เดี๋ยว
คัดมาเฉพาะคนรอๆเลย
ไปไกลนี่ไป
มากกอก
นะฮะ เจ้านายแล้วเจ้านายหนีครับ
เริ่มแล้วนะครับเริ่มมีการ นั่นแล้วกันแล้วนะวะครับ
ครับ
วันนี้นะครับก็อยู่ที่หน้าร้านกาแฟครับ
อันนี้มาอยู่กับอมรินทร์นานยังครับ
3 ปีแล้วครับ
3 ปีแล้วครับแล้วตอนทำข่าวอะไรอยู่ครับตอนช่วงแรกๆ
ตอนแรกทำเป็นผู้ประกาศข่าวบันเทิงครับก็ถ้าใครได้ดูก่อนที่จะเข้าทุบโต๊ะข่าวสมัยเมื่อ3
อ๋ออยู่บันเทิง
ปีที่แล้วครับก็จะเจอผมอ่านข่าวบันเทิงอยู่
อ๋อบันเทิงนะครับ
ครับก็มีรายการอาหารมีการบันเทิงแล้วก็ตอนนี้ก็คือย้ายมาช่วย
ครับ
พี่พุทธนะครับทำทุบโต๊ะข่าวครับ
โอเคครับขอบคุณน้อง
ขอบคุณครับ
นะน้องไอซ์นะครับ
ครับผม
น้อง
ไอซ์อะไรนะครับ
ไอซ์ธนพงศ์ครับ
ไอซ์ธนพงศ์
ไอซ์ธนพงศ์นะครับขอบคุณมากครับนักข่าวอมรินทร์มาใหม่มีคัดมาแต่ตลอดนะครับพี่พุทธเราขอบคุณมากครับขอบคุณพี่พุทธด้วยนะครับขอบคุณครับขอบคุณพี่โจด้วยนะครับผม
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ
ขอบคุณมากครับ
ตามชมในคลิปต่อไปนะครับทางช่องกาแฟกกอกครับ
ถ่ายรูปกันหล่อๆไหมแพรว